กราบสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจ อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น พระชุดเบญจภาคีองค์ปฐมฤกษ์ของการเช่าหา ในปีใหม่นะครับที่เพิ่งมาถึง ก็วันนี้ผม ได้นำเอาพระองค์นี้เลยครับ พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่ครับ จัดว่าเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี ที่จะขาดพระรอดไม่ได้เลยนะครับเพราะจะไม่ครบเบญจภาคีนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ ในพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่ ทรงคุณค่ามากแล้วก็ในความหายากด้วยแล้วก็ทรงคุณค่าในด้านราคาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นถ้าสวยๆเนี่ยก็คือเขาเช่าหากันในราคาหลายๆสิบล้านบาท นะครับ องค์นี้นะครับก็ถือว่า ไม่ได้เป็นพระที่สวยมากมายอะไรนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระที่กดมาแล้วก็กดมาติดตื้น นะครับแต่ความคมชัดของพวกโพพวกอะไรความเป็นแท่งของโพเนี่ยก็ยังคงความสวยงามอยู่นะครับ ก็ถือได้ว่า ถามว่า องค์นี้ไม่ได้สวยจัดนะครับแต่ว่าความเดิมเนี่ยจัดจ้านมากๆเนื่องจากว่ายังมีคราบดิน ขี้กุแล้วก็คราบกุ ที่ขึ้นปกคลุมองค์พระอยู่ซึ่งพระองค์เนี้ยไม่เคยถูกล้างเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขึ้นมาจากกุยังไงก็ยังคงเป็นสภาพแบบนั้นเลยคือยังคงมี การปกคลุมของพวก ขี้กุคราบดิน คราบอะไรที่ติดตามองค์พระ คือบ่งบอกถึงความเข้าใจง่ายแล้วก็ความเดิม องค์นี้ถือว่าเป็นความเดิมระดับ 1,000,000% เลยนะครับเรื่องด้านความเดิม อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ก็คือการที่เขาไม่ล้างคราบดินออกเนี่ยก็ไอตรงตำหนิหรือบางจุดก็อาจจะแบบมองไม่ได้เห็นเหมือนกับพระที่สะอาดนะครับ ก็องค์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่ดูเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ คือใครเห็นปุ๊บก็อย่างนี้มันแท้นะยกขึ้นมาโจ๊ะคือแท้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ถือว่าเป็น องค์ปฐมฤกษ์แล้วกันนะครับสำหรับการ เช่าหาของผม ในขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาองค์นี้ก็ถือเป็นองค์แรกนะครับชุดเบญจภาคี เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ นะครับเรามาเรียนรู้พระพิมพ์ทรงกันง่ายๆนะครับว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเขาส่งรูปมาให้เราดูทาง LINE แอดก็ดีที่ส่งเข้ามาตามช่องทางต่างๆก็ดี ทำไมถึงดูแล้วดูแวบดูแวบแล้วมันถึงบอกได้ว่าอันเนี้ยมันใช่หรือไม่ใช่เนื่องจากว่าพระที่มันใช่เนี่ยเวลาดูไปเนี่ยแล้วมันจะแบบว่าหนุกนุ่มตา พิมพ์ทรง ตำหนิในแม่พิมพ์ของพระรอดเนี่ยก็ถือได้ว่า ของเลียนแบบเนี่ยยังพัฒนาผมว่ายังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากความที่เป็นแท่งของโพเนี่ยผมว่าน่าจะยากมากเพราะว่าโพเนี่ยเขาเป็นแท่งๆแบบเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเลยถือว่าเป็นพระที่ สวยนะครับงดงามมากๆ ครับมาดูกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็โพทั้งชุดด้านนี้นะกลุ่มเนี้ย ก็จะมีเห็นได้ชัดเลยว่าก็จะมีความคมชัดเนี่ยเป็นแท่งๆแท่งๆแท่งๆเห็นไหมครับ จนถึงด้านบนเลยเนี่ยก็จะเป็นแท่งๆแท่งๆเห็นไหม เห็นชัดมากๆเลยนะครับ ส่วน พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางเนี่ย แยกยังไงบางคนก็สงสัย แยกง่ายๆนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางคือฐานพับด้านล่างเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาจะ บางกว่าพิมพ์กลางพิมพ์กลางก็จะดูใหญ่ๆกว่าแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ย เขาจะบางกว่าคือฐานพับด้านล่างเนี่ยจะบางกว่าพระพิมพ์กลางพิมพ์กลางเขาจะค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็หนากว่า คือไอ้คำว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่าองค์พระใหญ่ถึงจะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ไม่ใช่นะครับ คำว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ย ก็คือต้องดูตรงที่ผมบอกก็คือฐานพับด้านล่างแล้วก็พิมพ์ทรง อกผายไหล่ผึ่งนะครับของพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ ส่วนพิมพ์กลางก็ฐานเขาจะฐานพับด้านล่างจะสูงกว่านั่นเองนะครับ และพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้ ด้านข้างของพระกาฬหรือใบหูเนี่ยจะมีเส้นแตกอันนี้ก็ถือว่าเห็นไหมครับเส้นแตกทิ้งมาหรือว่าเส้นน้ำตกหรือทิ้งลงมาคมมีความคมชัดมากๆนะครับส่วนตำหนิที่อยู่ตามมือหรือตามเข่าตามอะไรเงี้ยคืออันเนี้ย คือเขาถูกปกคลุมไปด้วย คราบขี้กุนะครับคือไม่ได้ผ่านการใช้แล้วก็ไม่ได้ผ่านการล้างนะครับก็เลยทำให้คราบพวกนี้มันปกคลุมอยู่แต่ถามว่า ตรงพระกาฬหรือตรงหูเนี่ยเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็นแท่งเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมทั้งสองด้านเลยนะครับ หูจะเป็นแท่งนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่เรียบร้อยมากๆและพระเนี่ย เขาจะไม่ห่อ คือพระเขาจะอกผายไหล่ผึ่งแบบว่า ตรงๆนะครับตึงๆตรงๆเขาจะไม่ห่อเขาคือพระที่กดจากเอากดมาจากแม่พิมพ์เขาจะ อกผายไหล่ผึ่งแล้วก็ดูลักษณะสง่างาม นะครับส่วนพระที่ถอดจากแม่พิมพ์เนี่ยก็จะห่อพระเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ที่ทำไม่ได้เลยผมว่าในพวกโพที่เป็นชุดเนี้ยที่เป็นแท่งๆเนี่ยนะครับเห็นไหม ก็ทำไม่ได้ละ แล้วเกศเนี่ยเห็นไหมครับ ท่านเห็นเลยว่าเกศเนี่ย เห็นปะ เกศเนี่ยมีความคมมากๆบางคนเรียกว่าฝาละมี ฝาละมีก็คือฝาชีครับอยู่ตรงบนหัวด้านบนเนี่ยตรงตุ่มๆเนี่ยตรงตุ่มๆเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยมีเส้นแตกลากพาดยาวลงมานี่ด้วยนะ เนี่ยพาดยาวลงมา และพิมพ์ใหญ่นะครับหน้าหรือว่าพักเนี่ยเขาจะโหเบิ่มเลยจะแตกต่างกับพวกพิมพ์กลางโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเห็นไหมครับหน้าเนี่ยเป็นแบบโอ้โหเบิ่มเทิมเลยนะครับเห็นไหม ดูแล้วสง่างามจริงๆนะครับ บางองค์สวยๆนะเนี่ย คือตรงเนี้ยจะเป็นส่วนลึกลงไปเลยนะครับตรงด้าน เหมือนกับปั้นพระไปแปะอยู่ตรงฝาผนังนะครับเนี่ยก็คือว่าเห็นไหมครับอันนี้เป็นองค์พระใช่ไหมข้างหลังเนี่ยหลุดจากเกศลงไปเนี่ยก็ยังมีร่องลึกลงไปถึง เส้นพระศกด้านหลังหัวเลยนะครับเห็นไหมมันจะลึกลงไปเลยนะฮะเห็นไหมครับทั้งสองด้านเลยนะครับเนี่ย จะลึกลงไปทั้งสองด้านเลยนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ลึกลงไปทั้งสองด้าน องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่ค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็ ตรงฐานพระทิพย์ตรงนี้ก็ที่ไม่เห็นเลยเนี่ยสาเหตุที่ไม่เห็นตำหนิหรือว่าอะไรเงี้ยก็เนื่องจากว่ามีขี้กุปกคลุมแต่เห็นไหมครับ ตรงที่เป็นแท่งๆด้านล่างเนี่ยเราก็ต้องดูความห่าง ของ พิมพ์เนื้อหาของพิมพ์ทรงของพระด้วยนะครับตรงด้านล่างนี่เส้นเนี่ยเส้นแตกเนี่ย ที่ผิวๆพาดมาเนี่ยบางเฉียบแต่คมมากๆเลยนะครับ คมนะเส้นนี้คมมากๆเลยนะครับ คือตำหนิ ที่แขนหรือที่มือหัวนิ้วโป้งตัดหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่เห็นเนื่องจากว่า เป็นพระที่มีการปกคลุมของขี้กุนั่นเองเพราะผมก็ไม่ได้เอาไปล้างหรือว่าอะไรผมคือต้องบอกงี้ก่อนว่า รุ่นใหม่สมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างที่จะ อยากจะอนุรักษ์พระที่ เดิมๆไม่ผ่านการเช็ดการล้างการแต่งพิมพ์เขี่ยลูกตาหรือว่าอะไรเงี้ยคือต้องให้ความสำคัญกับตรงนั้นให้มากๆนะครับคือผิวดีๆต้องพยายามเก็บรักษาไว้ให้ดี ด้านผิวพรรณดีๆเนี่ยตึงๆหรือว่า เนื้อหาความเก่าเนี่ยคือเขาเก่าจากองค์พระอยู่แล้วนะครับ และเนื้อก็หนุกนุ่มมาส่องไปก็นุ่มตานะครับเห็นไหมครับ หน้าอกเบิ่มเทิ่มเลยนะครับ ยิ่งโพชุดด้านบนกับด้านล่างเนี่ยขุมเนี่ย เป็นแท่งๆจะเห็นเลยว่าเป็นแท่งๆจริงๆแท่งๆมากๆเลยเนี่ย ชุดด้านข้างนี้แล้วก็ด้านบนเนี่ย แล้วก็ พอเอี้ยวมา ด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยเหมือนกับมันจะมีรอยคูดๆหน่อย ถ้าใครที่เคยเล่นพระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเหมือนกับตอนที่เขาหยิบออกจากแม่พิมพ์เนี่ยมันจะมีรอยคูดๆแทบทุกองค์เลยนะครับ แล้ว ด้านหลังเนี่ย พระรอดเนี่ย ก็จะมี คือจะไม่ห่อไม่เหี่ยวอันเนี้ยคือหลังจะอุ้มๆนิดนึงแต่ถามว่ามีหลังแบบแบนๆก็มีและบางองค์เนี่ยจะเห็นรอยนิ้วมือนิดๆด้วยนะครับ ก็ทำให้เห็นไหมครับเนี่ยจะมีขี้ดินคราบขี้กุเลย จะบ่งบอกถึงความเดิมจริงๆนะองค์นี้นะผมบอกได้เลยนะและที่สำคัญเนี่ยคือเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วย คำว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็ศักดิ์ศรีเนี่ยถ้าสวยต่อสวยด้วยกันเนี่ยก็เทียบเท่ากับว่าระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ที่สวยจริงๆเนี่ยเขาว่าตีกันแบบโอ้โหครึ่งร้อยเจ้าของยังไม่ขายเลยองค์ที่สวยจริงๆครับ คือถามว่า องค์เนี้ย ไม่ได้สวยจัดแต่เป็นพระที่มีเสน่ห์ มีความเดิมเป็นใจความสำคัญ ทำให้ คนที่เห็นพระองค์นี้เห็นแวบแรกก็องค์นี้มีเสน่ห์จังอะไรเงี้ย นะครับดูแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ก็ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆเจออย่างนี้นะก็เอามาขายผมได้นะ หลักหลายๆล้านนะอย่างเงี้ยผมมีมาขายผมได้นะผมรับเช่านะองค์ละ 5-6 ล้านขึ้นนะถ้ามีสภาพแบบที่แบบเดิมๆอย่างนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับก็สามารถที่จะนำให้ผมเช่าบูชาได้นะครับ วันนี้ เราก็มาเรียนรู้ พิมพ์ทรงนะครับก็พยายามดูพระเนี่ยเราต้องดูหลายๆมิติ ดูเอียงซ้ายเอียงขวาตะแคงข้างกลับหัวดู นะครับดูด้านล่างเห็นไหม ว่าเป็นยังไง นะครับ ดูด้านข้างว่าเป็นยังไงแล้วก็ดูเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังพยายามดูพระเนี่ยให้เป็น หลายๆมิติที่เราจะสามารถที่จะดูได้ไหม จะเห็นได้เลยว่าโพเนี่ยเป็นแท่งจริงๆ เห็นนะพระกันใบหูเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะหนาๆแต่ว่ามีความคมชัดมากๆนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย มีความคมชัดมากๆนะ มือเนี่ยทิ้งมือนะมือจะใหญ่หัวนิ้วโป้งมือจะตัดๆเห็นไหมแต่ว่าเนี่ยขี้กุมันก็เข้ามาบังนะครับ พวกเส้นแตกตรงเข่าพวกอะไรเงี้ยคืออาจจะอันเนี้ยอาจจะกดแล้วก็ไม่ติดนะครับถ้าถามว่าคำว่าพระรอดพิมพ์ใหญ่อย่างที่ผมบอกไม่ใช่คำว่าองค์ใหญ่ถึงได้พิมพ์ใหญ่นะพระเนี่ยบางองค์ก็จะเคืองๆหน่อยด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าองค์นี้ถือว่าไม่ได้เข้าใกล้ไฟมากเท่าไหร่ถ้าเข้าใกล้ไฟเนี่ยก็จะหดๆก็จะเล็กๆแต่ก็ไม่ใช่พิมพ์เล็กก็คือพิมพ์ใหญ่แหละเขาจะหดๆหน่อยถ้าบางองค์ก็จะเป็นสีเขียวบางองค์ก็จะเป็นสีดำเลยนะครับแบบเขียวแบบผ่านๆแบบออกจะดำๆออกดำๆเข้มๆเขียวเข้มๆเลยนะ มีนะครับก็พระก็จะมีขนาดที่มันเล็กแต่ไม่ใช่ว่าเป็นพิมพ์เล็กก็คือพิมพ์ใหญ่นั่นเองก็เราก็มาเป็นจุดสังเกตอย่างที่ผมบอกก็คือว่า ฐานพับด้านล่างเนี่ยจะต้องมีส่วนพระรอดพิมพ์เล็กก็จะไม่มีเราจะเห็นได้เลยว่าไม่มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนพิมพ์กลางเนี่ยคือตรงฐานพับด้านล่างเนี่ยก็จะหนาอย่างที่ผมบอก แยกง่ายๆครับพระรอดพิมพ์กลางเล็กใหญ่นะครับถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจ สนใจที่จะเรียนรู้ผมว่ามันก็ความรู้พระเครื่องมันตามกันทันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้าเผื่อว่าใครมีแบบที่ผมมา เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ปฐมฤกษ์ของ ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นองค์แรก ในชุดเบญจภาคีที่ผมได้เช่าหามานะครับ ก็ถ้าเผื่อท่านใดนะที่สนใจอยากจะให้ผมเช่าบูชานะครับก็ สามารถที่จะส่งรูปภาพพระมาได้นะครับที่ LINE แอดด้านล่างนี้นะครับหรือว่าส่งมาตามที่อยู่ก็ได้ครับให้ส่งพระมาตามที่อยู่ที่ร้านผมได้เลยนะครับก็จะขึ้นด้านล่างนี้ให้นะครับส่วน การตรวจเช็คพระนะครับก็เราก็จะกลับมาอีกครั้งแล้วครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะครับก็ถือว่า เราก็จะกลับมาตรวจเช็คพระฟรีนะครับอาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับโปรดติดตามมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับอ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองแล้วก็ เพจนะครับร้านคุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับเป็นเพจ Facebook นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามน้องอ้วนลอยฟ้า ทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะให้ผมเช่าบูชาผมมีค่าแนะนำนะครับพาพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องมาที่มีพระเครื่อง ท่านไม่ต้องดูพระเป็นนะครับท่านก็สามารถที่จะ มีเงินได้ถ้าเผื่อว่าพา พรรคพวกเพื่อนบ้านมาจนนำไปสู่การซื้อขายผมมีให้ท่าน 20% ทุกท่านทุกคนเลยนะครับวันนี้ก่อนจากกันก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของ พระรอดมหาวันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนานะครับ รอดพ้นจากอุปสรรคนานาประการทุกๆอย่างเลยนะครับขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของพระรอดด้วยครับผม ขอบคุณนะครับ